นี่คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบห้า FE ครับ Generation ที่สานต่อความสำเร็จมาจาก S ยี่สิบสี่ FE ก่อนหน้านี้เราจะเข้าใจว่ามันคือแบบมือถือรองเรือธง แต่ว่า Samsung เนี่ยกล้ายืนกรานเลยว่าเราจะขอเป็นมือถือเรือธงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าเป็นในมุมมองของการดีไซน์ที่เห็นแวบเดียว ก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แต่ถ้าเรามามองกันในเรื่องของการจับถือเป็นหลักเลย จะรู้สึกได้ว่ามันเบาลงจริงๆ ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักมันจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ซึ่งแตกต่างจากตัว เอส ยี่สิบสี่ FE ที่ สองร้อยสิบสาม กรัม ก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันจับถือได้สะดวกมากขึ้น และจะมีเลือกอยู่ สี่ สีนะครับ เป็นสี white นะครับ ก็จะมีอีก สาม สีให้เลือก ก็คือสี black สีดำ สี icy blue แล้วก็สี navy นะ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะเรื่องของหน้าจอนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือขอบหน้าจอที่มันรู้สึกบางลงอย่างเห็นได้ชัด รอบนี้เนี่ยมันบางจริงๆนะ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ก็โดยขนาดหน้าจอก็จะยังเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วนะ เป็นจอ Full เอช ดี Plus จอเป็น Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้น จะรู้สึกว่าในการใช้งานเน้นแสงสีเสียงจัดเต็มโดยเฉพาะการดูซีรีส์ผ่าน Netflix นะครับ ผมรู้สึกได้ว่ามันก็มีสีสันที่ดูสดใสมากขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ชัดมากขนาดนั้น เมื่อเทียบกับการเป็นตัวเรือธงแบบจ๋าๆเลยซอฟต์แวร์และ เอ ไอ นะครับ ก็จะได้อัปเดตเป็นตัว Android สิบหก แล้วนะครับ เป็น One ยู ไอ เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ด้วย ได้อัปเดตมาทันทีหลังจากซื้อเครื่องมาเลย รองรับการอัปเดต โอ เอส รวมถึง Security Update นะครับ ไปทั้งหมดถึง เจ็ด ปีเต็มๆเลยนะครับ แถมฟรีตัว Google Ai Pro อีก หก เดือน เอ ไอ สักหน่อยนะครับ Generative Edit ที่สามารถทั้ง Edit และก็เติมแต่งภาพได้แล้วแต่ชอบเลยนะ อย่างนี้ดูนะ ดูดิ คือมัน edit แบบนี้ได้เลยนะครับนะอันนี้มีลบน้องมีออกด้วยนะ จริงๆ Galaxy เอ ไอ เนี่ยมันก็มีเยอะมากๆจริงๆนะ หรือถ้าเป็น เอ ไอ ด้านอื่นๆของ Samsung เองก็มีมาให้ครบอยู่แล้ว Circle to Search ครับ แค่วงก็เจอปั๊บอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ก็อัปเกรดเรื่องของ Gemini เข้ามานะครับ กดแช่ เราสามารถพูดคุยกับ Gemini สวัสดี Gemini วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีครับ
เรื่องกล้องตัว main หลักก็จะยังเป็นตัว ห้าสิบ ล้านพิกเซลอยู่ ส่วนถ้าเป็น Ultra Wide เนี่ย สิบสอง ล้านพิกเซล Telephoto แปด ล้านพิกเซล สามารถซูม Optical สูงสุดได้ สาม เท่า แล้วก็ Digital Zoom ได้ถึง สามสิบ เท่า และในส่วนของกล้องหน้า สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ในเรื่อง performance Exynos สองพันสี่ร้อย นะครับ มันแรงมาก ใครที่เคยใช้ทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วว่ามันเล่นเกมได้ดี ซึ่งก็ผล test โดยรวมก็ใกล้ๆเคียงกันกับ Snapdragon แปด Gen สาม คะแนน benchmark ต่างๆ ก็ใกล้ๆกันครับ เรื่องของการจัดการระบายความร้อนก็ถือว่าทำมาได้ดีขึ้นครับ ดีกว่าตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ขนาดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วคือ สี่สิบห้า วัตต์ แต่ถ้าเป็นใน way ของการเล่นเกมแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าครึ่งชั่วโมงลดไปประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ให้เป็นข้อพิจารณานะ ถ้าเราแบบเล่นมันหนักจนเกินไป ดูหนังฟังเพลงเสพสื่อเสพคอนเทนต์ก็ถือว่าจอใหญ่สะใจจอสวยมากๆนะครับ เหมือนซื้อมือถือแบบเรือธงแต่อยู่ในราคาที่จับต้องได้อะไรประมาณนั้น มันไม่แปลกเลยที่ทำไม Samsung เขายังขายได้ดีมากๆอยู่นะครับ warranty การอัปเดต โอ เอส ความปลอดภัยต่างๆ นี่คือ Samsung ครับโอ้เจ็ดบวกเจ็ดนี่คือแบบนานมากนะ